สวัสดีครับ ผมสุริต้านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคมนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอลเข้มข้นจัดเต็มคาราเบลนะครับมีหลายลีกทั่วโลกน่าติดตามนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปนี้จะไปที่ทั้งหมด ห้า คู่นะครับในฟุตบอลไทยลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุนเดสลีกาเยอรมันและแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับราย แอท เอ็ม สี่ สาม สาม เชียร์ให้ครบจบทุกลีกที่ราย แอท เอ็ม สี่ สาม สาม เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงกลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club สามารถเข้ามาในกลุ่มนะครับได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ในทุกช่องทางฝากติดตามช่องเตะจุดโทษราย แอท เอ็ม สี่ สาม สาม และการไลฟ์วิเคราะห์ฟุตบอลของผมในช่วงเย็นวันนี้เอาไว้ด้วยนะครับ
เชียร์ให้ครบจบทุกลีกที่ ไลน์ แอท เอ็ม สี่ สาม สาม
สวัสดีครับคู่แรกไปกันที่ไทยลีกหนึ่งบ้านเรานะครับเป็นการเจอกันระหว่างสุโขทัย เอฟซี เปิดบ้านพบนครราชสีมาชื่อชั้นศักยภาพของนักเตะสองทีมนี้อาจจะสูสีไม่หนีห่างกันมากนะครับอย่างไรก็ตามสุโขทัย เอฟซี เป็นทีมที่ระบบทีมแท็กติกการเล่นลงตัวกว่าเยอะและยามเล่นในบ้านไม่ว่าจะเจอทีมใหญ่ทีมเกรดบอลสูสีหรือว่าทีมเล็กกว่าพวกเขามักทำได้ดีนะครับวันนี้เล่นในบ้านนะครับเชื่อว่าน่าจะเน้นแบบจัดเต็มนะครับเจอกับทางสวัสดิ์แคทนะครับซึ่งตอนนี้จมบ๊วยแบบไม่มีวี่แววฟื้นตอนนี้ผมมองนะครับว่านครราชสีมามีปัญหาเยอะมากแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือแล้วก็ตามแต่ดูแล้วเข็นไม่ขึ้นนักเตะเสียความมั่นใจเกมรุกค่อนข้างฝืดนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้บทกันไปแล้วเก่งในบ้านอย่างสุโขทัย เอฟซี ดีพอจะสามารถเบียดเอาชนะเก็บสามแต้มได้ตามเป้าหมายเชียร์สุโขทัย เอฟซี นะครับในคู่นี้ คู่ที่สองและสามนะครับเราไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเริ่มกันที่เกมระหว่างลิเวอร์พูลพบไบรตันแชมป์เก่าของกุนซืออาร์เน่ชลอตอย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าฟอร์มการเล่นเช้าชามเย็นชามสามวันดีสี่วันไข้แต่ล่าสุดการที่บุกไปชนะอินเตอร์ หนึ่งศูนย์ ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำให้ความมั่นใจกลับมาเล่นกันแบบคลายความกดดันมากขึ้นผมมองนะครับว่าการที่เกมรับกลับมาใช้โจโกเมสเป็นตัวจริงทำให้ มีความเหนียวแน่นมั่นคงมากขึ้นแดนกลางเริ่มลงตัวนะครับและแนวรุกการใช้อูโกเอกิติเก้เล่นร่วมกับอเล็กซานเดอร์อีซักตรงนี้ครับผมมองว่าประสิทธิภาพความหลากหลายการจบสกอร์เด็ดขาดมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้กลับมาเล่นแอนฟิลด์นะครับเจอกับทางไบรตันนะครับซึ่งอาจจะมีจุดเด่นในเรื่องของเกมรุกนักเตะอย่างยากูบ้ามินเตจอร์จินโยรุตเทอร์และแดนนี่เวลเบกถือว่าอันตรายเป็นอย่างยิ่งแต่ปัญหาก็คือไบรตันเป็นทีมที่เล่นเกมรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพร้อมเปิดแรกหมัดเพราะฉะนั้นตรงนี้ดูแล้วบทกันไปมาเข้าทางแชมป์เก่านะครับสุดท้ายเชื่อว่าลิเวอร์พูลที่เล่นต่อหน้าแฟนบอลหมัดหนักกว่าจะสามารถต่อยอดความมั่นใจด้วยการอัดเอาชนะเก็บสามแต้มได้ตามเป้าหมายเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับในคู่นี้คู่ต่อมาเราไปกันที่การเจอกันระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านพบวูล์ฟแฮมป์ตันทัพปืนใหญ่ฟอร์มเริ่มตกแผ่วลงในลีกนะครับหลังจากชนะแค่หนึ่งจากสามนัดหลังสุดอย่างไรก็ตามนะครับเกมล่าสุดพวกเขาเรียกคืนความมั่นใจในเวทียุโรปและวันนี้ปรับโหมดมาเป็นเกมลีกกุนซือมิเกลอาร์เตต้าพร้อมกลับมาใช้ชุดใหญ่นะครับแนวรุกมีบูคาโยซาก้าโนนี่มาดูเอเก้และวิกเตอร์เยอเกเรสเป็นทีเด็ดนะครับส่วนแดนกลางเดแคนไรท์ก็จะคืนตัวจริงวันนี้เล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับเจอกับทางวูฟแฮมตันนะครับซึ่งรั้งบ๊วยด้วยผลงานแย่จัดไม่ฟื้นแม้พวกเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือนะครับแต่ผมมองนะครับว่าทัพหมาป่าพลาดที่เลือกไปเอาร็อบเอ็ดเวิร์ดเข้ามาคุมทีมเนื่องจากประสบการณ์ฝีไม้ลายมือดูแล้วยากจะเข็นขึ้นนะครับและฟอร์มตั้งแต่มาคุมทีมก็ถือว่าแย่หนักยิ่งกว่าเดิมเพราะฉะนั้นคู่นี้ต่อให้โจทย์เปิดมาค่อนข้างแพงและปืนใหญ่อยู่ในช่วงที่เริ่มแผ่วนะครับแต่เกมนี้ผมมองนะครับว่าทางจ่าฝูงจะระบายความอัดอั้นด้วยการอัดเอาชนะสองประตูตั้งไว้และมีโอกาสเฮเต็มด้วยการยิงขาดถึงความห่างสามประตูได้เชียร์อาร์เซนอลนะครับในคู่นี้คู่ที่สี่เราไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นเกมระหว่างฮอฟเฟนไฮมเปิดบ้านพบฮัมบูร์กภาพรวมฮอฟเฟนไฮมทำผลงานได้ดีนะครับตอนนี้พวกเขาเกาะกลุ่มหัวตารางจุดเด่นของทางเจ้าถิ่นภายใต้การคุมทีมของกุนซือคริสเตียนอินเซอร์คือเรื่องของเกมรุกที่ดุดันหลากหลายวันนี้แกนหลักอย่างบูซามาน่าตูเร่ทิมเรมเพเร่และฟิตนิกอาฟรานีต่างพร้อมลงตัวจริงนะครับเจอกับทางฮัมบูร์กนะครับทีมน้องใหม่ซึ่งเกรดบอลศักยภาพนักเตะอาจจะไม่ธรรมดานะครับแต่ปัญหาก็คือฮัมบูร์กเกมรับไม่ค่อยนิ่งนะครับนอกรังยิ่งไว้ใจยากเพราะฉะนั้นคู่นี้ต่อให้โจทย์เปิดมาค่อนข้างแพ้นะครับแต่ผมมองนะครับว่าบอลบุกธรรมชาติอย่างเจ้าถิ่นหากไม่ใช้โอกาสเปลืองกันเองนะครับเชื่อว่าฮอฟเฟนไฮมจะสามารถเบียดเอาชนะเก็บสามแต้มได้ตามต้องการ เชียร์ฮอฟเฟนไฮมนะครับในคู่นี้และปิดท้ายครับเราไปกันที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเป็นเกมระหว่างโคเวนทรีเปิดบ้านพบบริสตอลซิตี้จ่าฝูงช้างกระทืบโลงของกุนซือแฟรงค์แลมพาร์ดฟอร์มตกไม่ชนะสองนัดนะครับแต่นั่นก็เข้าใจได้เป็นเพราะเจอโปรแกรมที่ค่อนข้างยากต่างจากเกมนี้ที่กลับมาเล่นในบ้านนะครับเจอกับทางบริสตอลซิตี้ซึ่งฟอร์มการเล่นความมั่นใจและปัญหาต่างๆดูมีเยอะมากกว่านะครับยิ่งเห็นเกมรับของบริสตอลยามนี้ดูแล้วผมมองนะครับว่าค่อนข้างเละเทะเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองนะครับว่าเป็นโอกาสอันดีมากที่เจ้าถิ่นของกุนซือแฟรงค์แลมพาร์ดจะสามารถเรียกคืนความมั่นใจด้วยการกลับมาเอาชนะได้ตามเป้าหมายเชียร์โคเวนทรีนะครับในคู่นี้วันนี้ครับทั้งหมดห้าคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลที่แนะนำประจำวันเสาร์นี้นะครับเชียร์สุโขทัย เอฟซี เชียร์ลิเวอร์พูล เชียร์อาร์เซนอล เชียร์ฮอฟเฟนไฮมและปิดท้ายเชียร์โคเวนทรีทิ้งท้ายนี้ทุกท่านเชียร์ทีมไหนกันบ้างนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ขอให้เชียร์บอลกันแบบมีความสุขนะครับเฮงเฮงวรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ